ครับ ก็มาต่อกันนะครับ นี่นิทาน ปรัมปราของเมืองพนม นะครับ เรื่อง ตายมดึง นะครับซึ่งลุงผอได้เสนอไป สองตอนแล้วนะครับสองตอนแล้ว เอามาเจอกันตอนที่3นะครับ ตอนที่3ซึ่งความเดิมตอนที่แล้ว นะครับ หนุ่มยมดึง ช้ำใจนะครับคนประจวบคีรีขันธ์นะครับ ไม่สบายใจที่น้องสาวนะครับก็คือ นางยมโดย ได้เสียชีวิตนะครับได้เสียชีวิตลง ซึ่ง นายยมดึงเนี่ยเป็นคนที่รักน้องสาวมากนะครับทำใจไม่ได้ก็เลย ออกจากบ้านไม่อยู่แล้วในถิ่นที่ประจวบคีรีขันธ์ นะครับ ก็เดินเลียบ ทะเลอ่าวไทย มาในป่าเรื่อยๆนะครับ เลียบทะเลมาเรื่อยๆแต่ว่าเดิน นะครับเดินทางป่า เป็นป่าใหญ่ หลายวันหลายคืนรอนแรมมานะครับเดินมาผู้เดียวแหละไม่เจอใคร นะครับสมัยนั้นก็ผ่านป่าใหญ่ ผ่านห้วยหนองคลองบึงภูเขานะครับ จนถึง อ่าวบ้านดอนนะครับ มาถึงปากแม่น้ำตาปี ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับก็เดินทวนขึ้นมาทวนแม่น้ำตาปีมา ก็มาเจอแม่น้ำพุมดวง นะครับแม่น้ำพุมดวง ก็เลี้ยวเข้าไป ในป่านะครับ ทวนริมตลิ่งเดินทวนแม่น้ำพุมดวงขึ้นไป นะครับผ่านอำเภอพุนพิน ผ่าน เมือง ท่ากระนอนหรือเมืองคีรัตนิคม นะครับมาเมืองตาขุน ขึ้นไป เจอ จากแม่น้ำพุมดวง ไปเจอคลองแหละนะครับคลองศกกับคลองพระแสงหรือคลองแสง ตัดสินใจเดินทวนคลองแสงขึ้นไป นะครับ ทวนคลองแสงขึ้นไป ก็ ไปเรื่อยๆรอนแรมไปเรื่อยๆนะครับ เราค่ำไหนนอนนั่นนะครับในป่าไม่ได้อดไม่ได้อยากถ้าคนรู้จักทำมากินสมัยนั้นนะครับมีผลไม้รากไม้มีพืชมีผักมีปลามีสัตว์ให้ล่ากินประทังชีวิตได้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนทะลุไปที่ปลายคลองแสง นะครับปลายคลองแสง ซึ่ง ก็เป็นที่ตั้งของ เขื่อนรัชประภาในปัจจุบันนะครับ ไปเจอ บ้านของ ตาจงโดง นะครับ ซึ่งเป็นคน ใหญ่คนโตนะครับในกลุ่มบ้านนั้นในป่านะครับในป่าลึก ปลายคลองแสงนะปลายคลองก็คือต้นน้ำนั่นเองต้นน้ำพระแสงต้นน้ำคลองแสง นะครับ ก็มาขออาศัยอยู่นะครับมาขออาศัยอยู่กับ ตาจงโดง หรือว่าลุงบอจะเรียกว่าพ่อตาจงโดงซึ่งเป็นปัจจุบันก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่เหนือเขื่อนรัชประภาในเทือกเขาจงโดงนะครับเทือกเขาพ่อตาจงโดงเคยไปก็ไปขอพรไปกราบไป สักการะนะครับสมัยก่อนเคยผ่านไปก็มีปืนมีอะไรก็ ยิงถวายนะครับจุดพลุถวาย ทีนี้ ก็ มารักกับลูกสาววัยรุ่นของตาจงโดงนะครับ หนุ่มยมโดยมดึงนะครับหนุ่มยมดึงเนี่ย โดยการรู้เห็นเป็นใจ กับพ่อตา ก็สุดท้ายก็ได้อยู่กินฉันสามีภรรยา กับนาง ทองตึง หรือตองตึงนะครับ ทองตึงหรือตองตึงนะครับ ซึ่งต่อมาก็เป็นแม่ยายทองตึง นะครับ แม่ยายทองตึงซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เคารพบูชาของคนพื้นถิ่นท้องถิ่น นะครับ ก็ อยู่ไปอยู่มานะครับ ก็มาว่ากันต่อนะครับ ตอนที่แล้วก็จบแค่นั้นนะครับ ทีนี้เมื่อผัวหนุ่มเมียสาว ได้อยู่กินกันก็มีความสุขนะครับช่วยกันทำมาหากิน เข้าป่าล่าสัตว์เก็บผักผลไม้ตัดไปเจาะ ชันนะครับ จากต้นยาง ก็เอามาใช้นะเป็นน้ำมันยาง นะครับ ก็ช่วยกันทำมากินตามภาษาคนบ้านป่านะครับคนบ้านป่าสมัยนั้น ซึ่ง ไม่ได้ หวังผล ทางเศรษฐกิจอะไรมากมายนัก นะครับ มากมายนัก เพราะว่าร้านค้าอะไรก็ไม่ค่อยมี เอาเพื่อ ไว้ได้กินเป็นปีๆเพื่อความอยู่รอดนะครับ เมื่อ สร้างครอบครัวนะครับ ตายำดึง กับยาย ทองตึงหรือตองตึงนะครับลุงบอกก็เรียกว่าตากับยายแล้วกันเพราะท่านเป็นเด็กผิดสมัยนี้นะครับ แต่ตอนนั้นท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ ก็ต้อง ถางป่านะครับ ถางป่าเพื่อปลูกข้าว นะครับเพื่อปลูกข้าวไว้กิน ซึ่ง สมัยนั้นไม่มีขาย เพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยต้องทำเอาเองทั้งนั้นนะปลูกสร้างเอาเองทั้งนั้น โดยการทำไร่ข้าวหยอดนะครับ รู้จักกันไหมไร่ข้าวหยอดปัจจุบัน ใช้ ถางเตรียมพื้นที่เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ บนที่ดอนหรือที่ทำสวนนะครับ ทำข้าวไร่เขาเรียกไร่ข้าวหยอดแล้วก็ใช้ไม้สักเขาเรียกไม้สักก็คือไม้แหลมๆทำให้เป็นรู นะครับ ทำเป็นรูแล้วก็หยอดเอาข้าวหยอดไปในรูเล็กๆนั่นแหละนะครับเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย หาดูได้ยากแล้วนะครับการปลูกข้าววิธีนี้นะครับก็ยังมีอยู่บ้างแต่น้อยแล้วแต่ว่าไปเห็นอยู่ที่ชาวเขา นะครับชาวเขาของประเทศไทยส่วนภาคเหนือ แต่เขาก็ใช้วิธี เจาะแล้วก็หยอดนะครับหยอดแต่ของภาคใต้นี่ใช้วิธีใช้ไม้แทงไม้แหลมๆแทงเป็นรู นะครับเป็นรูเป็นแถวเป็นแนวเขาเรียกไม้สักแทงนะสักไปเรื่อยๆ แล้วก็มีคนหยอดข้าวตามหลัง นะครับ ท่าน ปลูกข้าวไว้กิน นะครับสองคนพ่อแม่นี้ขยันมากนะครับ ปลูกข้าวไว้กิน มีปลูกบอน นะครับปลูกบอนบอนก็คือเผือกกันเองนะ ภาคใต้ก็เรียกบอนนะครับบอนก็คือเผือกหัวเผือกหัวมัน ผักต่างๆปลูกปนไปในไร่นั่นแหละนะครับที่ปลูกข้าวไว้แหละนะผสมปนเปกันไป เพราะฉะนั้น ทำไร่ถางไร่ครั้งเดียว จะมีผักมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับครบเลยนะครับ ทีนี้ พอหยอดข้าวหยอดอะไรเข้าไปนะครับหลายเดือนนะฝนสมัยนั้นฝนก็ไม่ได้แห้งแล้งอะไรมากมายนัก นะครับเพราะว่าอยู่เป็นป่าความชื้นพออุดมสมบูรณ์ นะครับ ข้าวก็ออกรวง ก็ตั้งท้อง นะครับตั้งท้องจะออกรวงแล้วนะครับสังเกตดูว่าถ้าเคยผ่านนาผ่านไร่ เวลาข้าวตั้งท้องเนี่ย มันจะป่องๆอยู่ส่วนยอดนะเกือบถึงยอดเนี่ยจะป่องๆอยู่ ถ้าเป็นหอมมะลิหรือข้าวหอมเนี่ยจะหอมจะลงใจมากนะครับจะเริ่มหอม ไอ้นี่ก็เหมือนกันนะครับ พอปลูก 4-5 เดือนข้าวตั้งท้อง นะครับตั้งท้อง กลิ่นข้าวใหม่จะหอม นะครับจะหอมทางนั้นยังไม่ออกรวงทีนะจะออกดอกกันแหละจะหอมมากเลย ลอยละล่อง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  เพราะ ตรงนั้นเป็นป่านะครับเป็นป่าเพราะฉะนั้น ลอยเข้าไปในป่า นะลอยเข้าไปในป่า รอบบริเวณนั้นหอมจะลงใจหมดกับกลิ่นข้าวหอมใหม่เนี่ยนะครับกลิ่นข้าวหอมใหม่เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วก็คือยังไม่เป็นรวงที นะครับ อย่างที่หลวงพ่อบอก ไว้ว่าต้องเป็นป่ามีสัตว์ชุกชุม นะมีทรัพยากรเยอะแยะไปหมด มีทั้งสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ นะ สัตว์ร้ายสัตว์ไม่ร้าย เยอะแยะไปหมดนะครับ มีเสือสิงห์กระทิงแรดช้างเจ้าป่องเจ้าป่าหงเงี้ยวเกี้ยวขอเกี้ยวเข็บ ทีนี้มีช้างอยู่ตัวหนึ่งหรือเชือกหนึ่งนะ ช้างก็เรียกเชือกนะก็ไม่เรียกตัว <laughs> มีช้างอยู่เชือกหนึ่งก็คือช้างตัวเดียวนะช้างอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ได้หากินในป่าแล้วก็ เผลอเข้ามาใกล้ๆกับบริเวณ บ้านของ สองผัวหนุ่มเมียสาวเนี่ยครับตายมดึงกับ แม่ยายทองตึงเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนั้นยังเป็นหนุ่มสาวนะ เดินพลัด ตกหล่อนหลงเพื่อนหรือยังไงก็ไม่รู้แหละนะครับ ได้กลิ่นหอมก็ตามมาตามกลิ่นนะครับได้กลิ่นหอมของข้าวที่ตั้งท้องนะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆจนเจอไร่ข้าวหยอดเนี่ย หอมมากอดใจไม่ไหวนะครับช้างเชือกนี้อดใจไม่ไหว ลองกินดูเอางวงนะครับงวงสาวเอาสาวมาสาวมาแล้วก็เอาข้าวปากเคี้ยวกล้วมกล้วมกล้วม นะครับ มันอร่อยนะ คุณช้างเชือกนี้ว่า ข้าวตั้งท้องในชาติแซ่บอร่อยนักหนา นะครับ กินไปเยอะ นะครับกินไปมาก พอกินข้าวแล้ว ทางในความจริงยังไม่ออกรวงดี เป็นข้าวที่ตั้งท้องมันอร่อยมากอยากจะกินผลไม้นะมีของคาวแล้วก็ต้องกินของหวาน กินผลไม้ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณช้าง เห็น แตง เห็นผักต่างๆนะครับ โอ้มะละกอแตงโมแตงอะไร ที่ ตายำดึงกับ ยายทองตึง นะสองผัวหนุ่มเมียสาวเนี่ยปลูกไว้นี่ มีแตงไทย โอ้มันน่ากินทั้งนั้นนะครับ ก็เลยไปทั้งกินทั้งเหยียบเพราะช้างมันเป็นตัวใหญ่นะครับช้างในตัวใหญ่ทั้งกินทั้งเหยียบทั้งจนพืชผล ของ พ่อตายมดึง กับแม่ยายทองตึงเนี่ย หรือตองตึงเนี่ย เสียหายมากนะครับเสียหายมากเสียหายเกือบหมดเลย ทีนี้ ยายทองตึงอยู่บ้าน นะครับ อยู่บ้าน คนเดียวตอนนั้น ไล่นะครับพยายามโห่ ไล่ ใช้ไม้เคาะ กะโหลกกะลาเคาะไม้ไผ่ ตีปี๊บตีถัง ให้เกิดเสียงดังก็ไม่ปล่อยนะครับไล่ก็ไม่ปล่อยทำยังไงก็ไม่ปล่อยนะครับยายทองตึงไล่จนอ่อนใจแล้ว นะครับ พอไล่นี่ ถ้าตกใจหนักๆก็วิ่งควบโปเลงโปเลงโปเลงข้าวหายไปในป่า นะครับในป่าใหญ่เอาหายไปสักพักกลับมาอีก นะครับ สักพักก็กลับมา และไม่ไปไหนแล้ว เพราะมีอาหารการกินสมบูรณ์ นะครับมีอาหารการกินสมบูรณ์ ก็คิดว่าอยากกันนั้นเลยเราไม่ต้องไปไหนแล้วตรงนี้เราก็อยู่อิ่มท้องแล้วคิดดูว่าช้างตัวน่ะกินอาหารกี่ร้อยกิโลกี่กิโลต่อวันจึงจะอยู่ได้เพราะช้างมันตัวใหญ่ขนาดเราเล็กๆเรายังกินเป็นกิโลเหมือนกันนะครับอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลหรือ1 กิโลต่อวัน ทีนี้ช้างเนี่ยจะกินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นของพืชผักผลไม้ที่ สองผัวเมียปลูกไว้ นะครับก็เสียหายไปเกือบหมดนะครับ พอตายมดึงมาเห็นอย่างนี้ไล่ก็ไม่ไปกลับมาอีกโมหนักนะครับท่านโมหนักเลยนะครับพอตายมดึงเนี่ยนะครับหรือตายมดึงเนี่ยโมหนัก จึงคิดว่าอย่ากันนั้นเลย ช่วงนั้นกฎหมายเกี่ยวกับสัตว์ไม่มีนะครับไม่มี สมัยโบราณ ถ้ารบเราหนัก เอาไว้ตายได้เลยช้างนี้นะครับมันจะได้ไม่มารบกวนเราอีก นะครับก็คิดจะสังหารช้างให้ตายเสียนะครับช้างที่มารบกวนนั่นแหละช้างเชือกนั่นแหละหรือตัวนั้นแหละ นะครับ แต่ช้างเป็นช้างแสนรู้ครับผม นะ เป็นช้างแสนรู้ รู้ตัว ว่าเจ้าของไร่เจ้าของสวน จะสังหาร นะครับจะสังหาร จะเอาไว้ตาย นะครับ จึงหนี นะมาพึ่งพรรคพวกแล้วตอนไปทำเรื่องทำคนเดียวแหละนะครับ แต่พอเจ้าของเขาโมโหจะเอาให้ตายนะเจ้าของทรัพย์สินโมโหจะเอาให้ตายนี่ แสนรู้มาก หนีมารวมกับโขลงนะครับโขลงก็คือ หลายๆตัวรวมกันเป็นฝูงใหญ่เขาเรียกโขลงยะโขลงช้างนะครับก็ไม่เรียกฝูงนะเขาเรียกโขลงช้างรวมตัวกันเป็นโขลงโขลงก็คือมีช้างอยู่หลายตัว นะครับ ทีนี้พอรวมกันแล้วเนี่ยคนเยอะ นะครับ ช้างเยอะ ทีนี้ ช้างตัวที่ไปทำเรื่อง กินพืชผักผลไม้กินข้าวของ ตายมดึงกับ ยายทองตึงเนี่ยนะครับ มาโม้กับพวกว่าเอ้ยเพื่อนช้างเอ้ยรสชาติมันอร่อยนักหนาตรงนั้นอาหารอุดมสมบูรณ์ ไปเราไปกินกัน อย่าไปที่อื่นเลยที่อื่นเนี่ยเราต้องเที่ยวเดินกันไกล ช้างโขลงนั้นนะครับทั้งโขงทั้งโขลงเลย ร่วมกันกัดกินทีนี้ไม่ใช่เท่าแต่ของ พ่อตายมดึงแล้ว นะครับ กินของชาวบ้านด้วยนะครับชาวบ้าน ในหมู่บ้านนั่นแหละนะครับ ร่วมกันกินช้างทั้งโขลงนะครับกิน วันหนึ่งเป็นตันๆนะครับเป็นตันๆ ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วนะครับปลูกข้าวก็ไม่ได้กินแล้ว นะไม่ได้กินแล้ว ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ตายมดึง ในฐานะที่เป็นลูกเขยของพ่อตา จงดง นะครับซึ่งเป็นคนกว้างขวางใจกล้า กล้าหาญ รักพรรคพวก นะครับ ก็ ถือคติ ตามพ่อตานะครับต้องกันนั้นเลยอย่ากันนั้นเลยต้องช่วยเหลือชาวบ้านอย่าให้เดือดร้อนเพราะพ่อตาเป็นหัวหน้าบ้านอยู่แล้วชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ ตายมดึงก็ เกิดความ จิตสำนึกตรงนั้นนะครับ อยากจะจัดการ ไอ้ช้าง เกเรเหล่านี้นะครับให้หมด จึงเตรียมอุปกรณ์ นะครับเพื่อล่าสังหาร นะเช่น ปืนแก๊ป นะสมัยนั้นมีปืนแก๊ปแล้วนะครับ ปืนแก๊ป หรือคาบศิลาแต่ยังไม่มีปืนกลหรือมือโลกโม่อะไรทั้งสิ้นสมัยนั้นนะครับแล้วก็ อาวุธพื้นเมืองเช่นมีดพระ นะมีดพระหรือมีดงอนะมีดพระหอก นะครับหอกเอาเท่าที่หาได้ในพื้นที่ในป่าตรงนั้นแหละนะกระบอกใส่น้ำ นะ ไม่มีกระติกน้ำสมัยนั้นต้องใช้กระบอกใส่น้ำ ที่เขา อาจจะทำกับไม้ไผ่ก็ได้นะครับแล้วก็เอามาทำเป็นกระบอกใส่น้ำดินปืนขาดไม่ได้เพราะปืนแก๊ปนี่ต้องยัดดินนะครับต้องยัดดิน เตรียมอุปกรณ์พร้อมหมดแล้วอาหารการกินเรียบร้อย นะครับเพราะต้องตามล่าหลายวัน ก็ บอกลาแม่ยายทองตึงหรือแม่ยายตองตึง นะครับผู้เป็นเมีย ว่า น้องเอ๋ย พี่ต้องช่วยชาวบ้านและช่วยตัวเองแล้วนะครับถ้าช้างโขลงนี้หรือฝูงนี้เนี่ย ยังอยู่เนี่ย พวกเราก็คงอดตายกันหมดทั้งหมู่บ้านแน่ ทั้งบ้านแน่ เดี๋ยวพี่จะจัดการ ตามล่ามันเอง นะตามล่าช้างโขลงนี้ เสร็จแล้ว ตายมดึง ก็เดินตามช้างเข้าป่าใหญ่ไป นะครับ เข้าป่าใหญ่ไป ซึ่งสมัยนั้นเป็นป่าใหญ่มากนะครับ ใหญ่ขนาดไหนลองคิดดูว่า ต้นไม้แต่ละต้น3 คนโอบไม่รอบ นะครับ คนโอบ3 คนไม่รอบ ใหญ่จริงๆนะครับใหญ่จริงๆ ก็เดินมุ่งหน้าเข้าป่าใหญ่จากหมู่บ้านที่อยู่นะครับปลายคลองพระแสง นะปลายคลองแสงนั่นแหละนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของพ่อตาจงโดงนั่นแหละนะครับ ตายมดึง ก็หิ้วอุปกรณ์ เดินตามล่า ช้างเข้าป่าไป นะครับ หมดเวลาอีกแล้วตอนนี้นะครับ ได้เวลาสมควรอีกแล้วเดี๋ยวค่อยตามตอนต่อไป ว่าตายมดึงแกเดินตามช้างไปนี่ทันไหม ได้ล่าสังหารไหมแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม นะครับในดินแดนแถบนี้ นะครับดินแดนแถบนี้ นี่แหละ จะทะลุออกมาดินแดนแถบในพนมนั่นแหละเดี๋ยวจะรู้แหละอุทยาน ต่างๆตายมดึงแกเดินล่าช้างทะลุหมด ได้ข่าวว่าทะลุไปออกถึงพังงานั่นนะครับเดี๋ยว ดูกันว่าแกไปถึงไหนได้บ้างตายมดึง สำหรับคลิปนี้ ก็ ช่วยกดไลค์ กดแชร์นิทานพื้นบ้านไปสู่ลูกหลานไปสู่เพื่อนฝูง ให้ได้ รู้กันว่าพนม อำเภอพนมเมืองพนม อดีตมีนิทานปรัมปราอยู่ตั้งสองเรื่องใหญ่ๆนะครับ ให้ได้ฟังกัน ถ้ากดเป็นก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้ลุงผอด้วยแล้วลุงผอจะมาเล่าตอนต่อไปให้ฟังว่าจะเป็นยังไง ก็ขอให้พวกเราทุกคน จงโชคดี โชคดีและโชคดี สวัสดีครับ